ตอนสายๆ จ้า มื้อนี้ว่าสิไปจอบเบิ่งป่าอีกจ้าพี่น้อง หมู่บ่มีมื้อนี้ เพิ่นไปทำงานหมดเนาะ ก็เลยสิไปกับพ่อใหญ่จ้ะ ให้พ่อใหญ่พาไปมื้อนี้ ไปเป็นหมู่จ้ะ มา มา มาไปนำกัน พร้อมจ้ะ กาแฟน้ำในไถทอง แก้วไปกินกาแฟเนาะเนี่ย อุปกรณ์การต่อสู้จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผสิไปเป็นหมู่ยายโส ก็ครึ้มครึ้มจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ข่าวว่าสิมีแดดพะนะว่า แต่ว่าถ้าบ่ทันได้เห็นแดดอยู่จ้ะ แต่ยายโสก็เสื้อกันฝนมานำอยู่เนาะ เผื่อฝนตก ฮอดป่าแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อ หมานบ่น้อมื้อนี้เนาะ หมานไหมหนอ หมานไหมหนอ ทุกปีก็มาเก็บป่านี่แหละจ้ะ แต่ว่าปีนี้ยังบ่รู้ว่าเพิ่นออกหรือไปเนาะ อะไรเอ่ย เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ย เสียดายเนาะ ดอกนี่แหมพี่น้อง ออกแต่ยามเหิงเนี่ย ปาดที่โทบักโม่บักแตง โอ้ย จนว่าเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 เสียดายแฮงกันเนาะบาดนี้ เสียดาย เสียดาย เอาไว้ เอาไว้ ลักออกแต่บังเถิงพุ้นน่ะ โอ้ย เฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย เสียดายแท้หื้อบาดนี่ นึกว่าแม่นเพิ่นบ่ทันได้ออกไหมจ้ะ เหลือบ่น้อเนาะ เห็ดผึ้งนี่เนาะ อุ้ย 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 พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว จุดหมาย จุดหมาย เห็นบ่พุ้นน่ะพี่น้อง วื้ยบ่ะ สุดยอดเลยดอกนี้พี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอดเลยจ้ะ เจอแล้ว เจอแล้ว ตัวสิตัดขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง อุ้ย นึกว่าสิบ่ได้ กำลังพอดีงามจ้ะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย หมานแล้ว หมานแล้วมื้อนี้ หมานแล้วจ้า ว่าไหน ดอกเดียว <laughs> หาซอยหน่อยจ้ะพี่น้อง อุ้ยแม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ อุ้ยแม่นจ้ะ แม่น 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 นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ ตุปูติปีเลยวะ นั่นก็แม่นพี่น้อง นี่ก็แม่น ว้าว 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 ทิตา โอ้ย เบิ่ง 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 กำลังสวยๆ งามๆ จ้ะ ส้มหมวกแดง บ่ เห็ดผึ้งหมวกแดงนะจ๊ะ เห็ดผึ้งหมวกแดงเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เอาไปแกงในยำปุ๊ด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 เลย เห็ดเฒ่ากะหลายจ้ะพี่น้อง เจ้าว่าเพิ่นออกแต่ยามเหิงเนาะ มาบ่ทันแหม พุ้นน่ะ อุ้ย พ้ออีกแล้วพี่น้อง บุ้ย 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 อุ้ย คือดอกใหญ่แท้บัดนี้ อุ้ย ดอกใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 เสียดาย เสียดาย บ่เอา บ่เอา อุ้ย พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งอะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ได้จ้ะ ดอกนี้ได้ สวยๆ อุ้ย อุ้ย มีสองดอก สองดอกอยู่นำกันจ้ะ เบิ่งดู โอ้ย อันนี้เน่า อุ้ย อันนี้ได้จ้ะ อันนี้ได้ สุดยอด ได้จ้ะ ได้ ได้ ดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังตูมผู้รู้เลยจ้ะ คุณน่ะ สุดยอด สุดยอดเลย โอ้ย ว่ามันซ้ำแขนยายโสโลดพุ้นน่ะ ตัว ตัว ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ใช่จ้ะ นี่ กำลังพลุพิลิ ตุมุติมิเนาะ เอาจ้ะ เอา เอา ดอกนี้ได้บ่จ้ะ ดอกนี้ได้ไหม โอ้ย บ่เอาแล้วเนาะ จงไว้เพิ่น ถ้าเอาปีหน้าจ้ะ เบิ่งดอกนี้ก็ยังมาบังอยู่จังซี่จ้า โอ้ย ดอกนี้ก็ได้เนาะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เสียดายคักจ้ะ มาบ่ทัน มาบ่ทัน ดอกนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่ามันทอกระต่ายยายโสนี่แหละจ้า พุ้นน่ะ โอ้ย เสียดายเด้ พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง พากันเกิดแต่บางเหิง อู้ พุ้นสองดอกจ้า สองดอก นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกนี้ก็อยากแก่แน่แล้วจ้ะ ยายโสสิหาเรียกเอาแต่อันเพิ่นอ่อนๆ แน่ นี่ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย จักว่าพากันเกิดแต่ยามเหิงเนาะ มาบ่ทัน นี่สวยจ้ะ สวย ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มกันเลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อันนี้ได้เด้นี่ ได้ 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 อันนี้ก็ได้จ้า แกงได้เนาะ พี้ดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง แล้วมาออกดีอยู่นำป่าหญ้าเนาะ อุ้ย เบิ่งแน่ อุ้ย ดอกนี้ก็เฒ่าแล้วจ้า นี่ จ่งไว้ให้เพิ่นใหญ่ปีหน้าเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้ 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 เสียดายเด้ เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน ไปเรื่อยๆ จ้า ทางเส้นนี้เขาเจ้าเอาม้ามาย่างเด้อจ้าพี่น้อง มีแต่ม้าเด้ ทางเส้นนี้ โอ้ย เสียดายเห็ดเผิ้งเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แก่ๆ หมดเลย หาไปเรื่อยๆ จ้า เนี่ยพี่น้อง เฒ่าสะแลแก่สะลาเหมิด โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายเนาะ นี่ดอกนี้ได้บ่เนี่ย ดอกนี้ได้ไหมเอ่ย โอ้ย เอา จ่งไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง เอาไว้หม่องเก่านี่ละ เฒ่าเบิดแล้ว พ้ออีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่หนึ่งดอก อันนั้นหนึ่งดอก สองดอก สองดอกเรียงกันจ้ะ อุ๊ย อันนี้สวยจ้ะ สวย สวย อันนี้ได้จ้ะ ได้ ดอกนี้ได้บ่เนี่ย ดอกนี้ก็ได้อยู่นะเนาะจ้ะ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ บ่เอา บ่เอา เอาไว้คือเก่ามัน เฮ้ย ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็แก่ โอ้ย เสียดาย เสียดาย ย่างต่อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ด เก็บเห็ด หยังนี่จ้ะพี่น้อง คือเห็ดปวกไก่น้อยบ้านเฮาแท้จ้า บ่แม่นเห็ดกินดอกเนาะ จ้า ดอกหนึ่งแหม ขาวแมบๆ อยู่นี่ไง ได้บ่นี่ ได้บ่นี่ ซึบ บ่เอาดอกนะจ้ะพี่น้อง จ่งไว้เพิ่นปีหน้าซะ เบิ่ง สองดอกนี่พี่น้อง นี่หนึ่งดอก เอาคือพากันงอบ้างสิบัดนี้ <laughs> เอาโลดนั่นนี่เนาะ งอก็เอาโลด ขาเพิ่นงอนี่ กินได้จ้า กินได้ อันนี้ได้บ่นี่ อันนี้ก็ได้จ้า อันนี้ก็ได้ อันนี้ได้อยู่เนาะ โอ้ บ่เอาดอกเว้ยเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้ ตัวสิข้ามไปเบิ่งทางนั้นอีกจ้ะ แต่เก่าข้างนั้นก็หลายอยู่เด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งนี่เนาะ ปีที่แล้วนะก็มาเก็บจ้ะพี่น้อง ได้หาบไปพุ้นละจ้ะ เห็ดเผิ้งอยู่นี่ แต่ว่าปีนี้มันแดด เพิ่นแดดโพดแหมจ้ะ ฝนบ่ค่อยตก ฝนหัวก็สิตกลงมาเนาะ ยายโสบัดว่ามันเพิ่นสิบ่ทันได้เกิด บัดใดแท้จนว่าเฒ่าแล้วจ้ะ อีกแล้วพี่น้อง เพื่อ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง กำลังงามจ้ะ กำลังงาม สวยสวย เห็ดผึ้งขาลายเนาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็ได้จ้ะ อันนี้ก็ได้ นี่งามอยู่จ้ะ สวยอยู่ สวยสวยจ้า ดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กันจ้ะพี่น้อง อันนี้หนึ่งดอก โอ้ย อันนี้บ่เอาดอก ขาเป็นแมงจ้ะ อุ้ย นั่นเด้ แม่นหยังหั่นนะ แม่นตัวหั่นนะ แม่นตัวนั้นนะจ้ะ นี่ก็ได้จ้ะ นี่ได้จ้ะ ได้ โอ้ย ออกก็ออกเป็นหมู่กันจ้ะพี่น้อง อันนี้เฒ่าแล้วจ้ะ บ่เอา โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย เสียดายเนาะ เฒ่าเลยแหม พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ได้บ่เนี่ย อันนี้ก็เฒ่าแล้วจ้ะ จากป่ามาแล้วจ้ะพี่น้อง ผลงาน เต็มกะต่าจ้ะ เต็มกะต่ามื้อนี้ เดี๋ยวยายโสจะตัดตีนก่อนจ้ะพี่น้อง เอาออกตัดตีนก่อนนะ เต็มกะต่าพอดีเลยนี่ สวยๆ งามๆ เลยจ้ะ บู๊ย ดอกนี่ <laughs> พุ้นน่ะ ตุมุติมิ ตัดขาเห็ดจ้ะพี่น้อง ตัดขาก่อน สะอ่อนแฮงจ้ะ จ้า ตัดขาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่แหละจ้า ผลงานมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวยายโสสิกลับบ้านเมือแกงเห็ดกินกันจ้า ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every